ก็ให้ออร์แกนิกปกติเลยเศษกิ่งไม้เปลือกไม้ขี้ไก่ขี้วัวซากใบไม้
ครับ ครับ
เนี่ยก็จะเห็นว่าคือแม้แต่ว่า เศษอะไรต่างๆผมตัดเสร็จแล้วก็มากองไว้ใต้นี้
อืม
เนี่ยพวกกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยตัดเสร็จ <laughs> ก็ใส่ลงไปเลย
ครับ
แล้วก็ให้วานิลาเขาจัดการปีเดียวเดี๋ยวก็ยุบหมดแล้วก็ให้เติม
นี่ใช่ไหมครับ
ปุ๋ยเคมีจริงๆจริงๆให้ได้หมายถึงว่าถ้าต้องการทางลัดแบบให้ปุ๊บให้เขาดูดซึมเข้าไปเลย
ครับ
แต่มันก็ผลดีผลเสียต่างกัน
อืม
คือถ้าเกิดว่าให้เป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยก็คือเราต้องรู้ว่าเขาต้องการปริมาณเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องวัดว่าให้ไม่เกินเท่านี้นะถ้าให้เกินใบก็จะไหม้ลำต้นก็จะไหม้คือมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ว่าเราเห็นสภาพเนี้ยเขาต้องการประมาณไหนแต่ถ้าให้เกินไปปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมเลยให้เป็นออร์แกนิกไปดีกว่าเพราะว่าคือ พวกกว่าใบไม้มันจะยุบเนาะมันก็ปลดปล่อยสารอาหารลงไปเรื่อยๆวันนี้เราก็เอาไปใช้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไม่แบบว่าเทลงไปทีเดียวปุ๊บแล้วก็
อืม
รากเน่าใบเน่าใบไหม้หมดเพราะมันเจอปุ๋ยเคมีแบบนั้น
ครับ